อัลบัส ดัมเบิลดอร์มีน้องชายที่พลัดพรากไปอีกคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าออเรริอุส ดัมเบิลดอร์หรือว่าครีเดนซ์แบร์โบนั่นเองครับแล้วอัลบัส ดัมเบิลดอร์หายไปไหน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับที่มีการปล่อยออกมาในแต่ละสัปดาห์เนี่ย เอามาถอดรหัสเอามาคุยกันครับว่าในตัวอย่างนั้นๆ มันมีจุดไหนมันมีรายละเอียดอะไรน่าเอามาคุยกันบ้างนะครับ และวันนี้เรามาพร้อมกับตัวอย่างภาพยนตร์ที่ผมว่าแฟนๆ Harry Potter ทั่วโลกกำลังรอคอยอยู่ครับ หนังภาคที่ สาม ของ Fantastic Beasts นั่นเองครับสำหรับ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore ครับ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore เนี่ยอย่างที่บอกครับคือหนังภาคที่ สาม ในชุดสัตว์มหัศจรรย์ Fantastic Beasts แต่เป็นหนังเรื่องที่ สิบ นะครับในแฟรนไชส์โลกพ่อมดของ เจ เค Rowling ครับ Fantastic Beasts คือหนังที่เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องราวใน Harry Potter ครับความแตกต่างก็คือ Harry Potter เนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวแต่ละปีแต่ละปีในการศึกษาของ Harry Potter ในโรงเรียนฮอกวอตส์นะครับเรียกว่าแต่ละชั้นปีก็คือหนังหนึ่งภาคครับในขณะที่ Fantastic Beasts เนี่ยจะเล่าเรื่องราวกินระยะเวลายาวนานกว่านั้นครับโดยสองภาคแรกเนี่ยอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในขณะที่ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore เนี่ยจะมีการ time skip ไปไกลกว่านั้นครับเพราะเหตุการณ์ในหนังภาคนี้น่าจะเกิดขึ้นประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หรือว่าปีแรกของสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองครับ
We're here to see Albus Dumbledore.
That would be my brother.
ตัวอย่างเปิดฉากมาด้วยการให้เราได้เห็นตัวละครนิวต์ สกาแมนเดอร์นะครับกับแจคอบเพื่อนของแกเนี่ยเดินทางมาที่หมู่บ้านพ่อมดแม่มดด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างครับนั่นก็คือการมาตามหาอัลบัส ดัมเบิลดอร์นั่นเองครับแต่ทั้งคู่ไม่ได้เจออัลบัส ดัมเบิลดอร์นะครับแต่กลับได้เจอคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นน้องชายของ Dumbledore ครับมีการคาดเดามาตั้งแต่วันที่มีข่าวว่า Fantastic Beasts จะเล่าเรื่องราวในอดีตของอัลบัส ดัมเบิลดอร์แล้วแหละครับว่าจะต้องมีตัวละครน้องชายของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่มีชื่อว่าอัลเบอร์โฟส ดัมเบิลดอร์นั่นเองครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญครับใน Harry Potter ฉบับนิยายครับรวมถึงเคยปรากฏตัวในหนัง Harry Potter ภาคที่ เจ็ด มาแล้วครับแน่นอนว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวอันยุ่งเหยิงในตระกูล Dumbledore นะครับที่น่าจะเป็นเนื้อหาหลักของหนังภาคนี้ครับที่มีการเปิดเผยในภาคที่แล้วว่าอัลบัส ดัมเบิลดอร์มีน้องชายที่พลัดพรากไปอีกคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าออเรริอุส ดัมเบิลดอร์หรือว่าครีเดนซ์แบร์โบนั่นเองครับแล้วอัลบัส ดัมเบิลดอร์หายไปไหน ในช่วง สิบ ปีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ครับซึ่งตัวแกเองเนี่ยก็มาปรากฏตัวที่สถานที่แห่งหนึ่งครับที่ดูแล้วน่าจะเป็นนิวยอร์กครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีสะพานแมนฮัตตันอยู่ครับถ้ายังจำกันได้นะครับใน Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald เนี่ยเกลเลิร์ต Grindelwald ประสบความสำเร็จมากๆนะครับในการปลุกระดมให้คนในโลกพ่อมดเนี่ยเกลียดชังคนธรรมดาครับแล้วก็เรียกพวกเขาว่ามักเกิลครับและในฉากนี้เป็นครั้งแรกครับที่เราได้เห็นคนที่จะมารับบทเป็นเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์คนใหม่นั่นก็คือ Mads Mikkelsen นั่นเองครับกับฉากที่เขาใช้เวทมนต์ในการดูดความทรงจำจากตัวละครยูซุฟตัวละครที่มีบทบาทจากภาคที่แล้วนั่นเองครับ
If we're to defeat him, you have to trust.
แล้วความน่าสนใจของหนังภาคนี้ก็น่าจะอยู่ตรงที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์เนี่ยได้ตัดสินใจมารวบรวมมือดีครับคนมีความสามารถประมาณว่า อเวนเจอร์สของโลกเวทมนต์ครับรวมตัวกันเพื่อมาปราบเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์นั่นเองครับซึ่งประกอบไปด้วยนักสัตว์วิทยาอย่างนิวต์ สกาแมนเดอร์บันตี้ผู้ช่วยของนิวต์ สกาแมนเดอร์ผู้มีสายเลือดเก่าแก่อย่างยูซุฟกามาพ่อมดชาวฝรั่งเศสเชื้อสายเซเนกัลที่สืบเชื้อสายมาจากตระกูลเลสเตรนที่มีบทบาทมาตั้งแต่ภาคที่แล้วครับรวมทั้งตัวละครที่ปรากฏตัวในตัวอย่างหนังนะครับแล้วก็เรียกชื่อกันว่าอาจารย์ยูราลีฮิกนั่นเองครับอาจารย์จากโลกเวทมนต์จากอเมริกาที่เคยถูกกล่าวถึงในหนังภาคแรกคราวนี้จะได้มามีบทบาทสักทีครับ
And a muggle.
และคนสุดท้ายครับนั่นก็คือมนุษย์ธรรมดาธรรมดามักเกิลอย่างจาคอบโควอลสกี้นั่นเองครับตัวละครเด่นอีกหนึ่งตัวจากหนังชุด Fantastic Beasts นะครับที่คราวนี้น่าจะมีบทบาทมากขึ้นกว่าเดิมครับแล้วเหตุผลในการกลับมาสู่โลกเวทมนต์ของเจคอบเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจาก The Crime of Grindelwald ครับตอนที่ตัวละครควินนี่ตัดสินใจแปลพักไปอยู่กับฝั่งของ Grindelwald นั่นเองครับคราวนี้เนี่ยเจคอบไม่ได้มาตัวเปล่านะครับแต่เขาได้อาวุธครับเป็นไม้กายสิทธิ์ที่ได้มาจากอัลบัส ดัมเบิลดอร์นั่นเองครับในตัวอย่างแสดงให้เราเห็นถึงฉากที่เกิดขึ้นในฮอกวอตส์นะครับตอนที่มีนักเรียนเนี่ยใส่ชุดกริฟฟินดอร์ขี่ไม้กวาดบินอยู่เหนือโรงเรียนครับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็ร่ายเวทมนต์เพื่อทำอะไรบางอย่างสองพี่น้องได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับประโยคที่พูดว่าออกไปกู้โลกกันใช่ไหม
Off to save the world, are we?
แน่นอนว่าเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์เนี่ยยังคงเป็นตัวร้ายหลักของหนังภาคนี้นะครับแล้วแผนการของกรินเดลวัลด์ก็น่าจะยิ่งใหญ่รวมถึงจะร้ายแรงมากยิ่งขึ้นครับกับเหตุการณ์ที่น่าจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสงครามโลกครับซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในดินแดนที่ดูแล้วคล้ายๆทิเบตอะไรแบบนั้นครับแต่ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าจะมีบทบาทในภาคนี้มากขึ้นพอสมควรก็คือ Credence Barebone ตัวละครที่เพิ่งจะเปิดเผยแบบช็อกเลยครับในหนัง The Crime of Grindelwald ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นน้องชายของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ซึ่งเขาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกุญแจดอกสำคัญของหนังภาคนี้ครับ
Begins today!
ก่อนที่ตัวอย่างหนังจะปิดฉากด้วยฉากที่สำคัญกับเนื้อเรื่องไม่น้อยครับ ตอนที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์พากลุ่มตัวละครมาอยู่ที่ห้องซึ่งมีวัตถุคล้ายๆกับกงล้ออธิษฐาน หรือว่า Prayer Wheel ของชาวทิเบตนั่นเองครับ แต่ความจริงแล้วห้องนี้มันคือห้องต้องประสงค์ หรือว่า Room of Requirement ในฉบับของหนังภาคนี้นั่นเองครับ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore นะครับ มีอะไรต่อมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมดครับ หนังน่าจะเต็มไปด้วยฉากบู๊ฉากแอคชั่นในสไตล์ของโลกเวทมนต์ แล้วด้วยเนื้อหาที่ Fantastic Beasts เนี่ยค่อนข้างจะโตกว่า Harry Potter นะครับ มันทำให้ผมอดเป็นห่วงไม่ได้ครับว่าใน The Secret of Dumbledore ภาคนี้เนี่ยอาจจะมีตัวละครหลายตัวที่ปรากฏตัวมาแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ไปต่อครับ รวมถึงน่าจะมีใครบางคนเสียชีวิตในหนังภาคนี้ด้วยซ้ำไปครับ
Swivel, but delicately.
I'm swiveling, you're swiveling.
แน่นอนว่าการที่หนังยังมีชื่อ Fantastic Beasts อยู่ถึงแม้ว่าในหนังภาคนี้ตัวหนังสือมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ แต่ในหนังก็ยังคงมีสัตว์มหัศจรรย์แห่งโลกเวทมนต์ให้ดูเยอะแยะไปหมดครับ จุดที่น่าสนใจก็คือไอ้ปูฝูงนี้เนี่ยแหละครับ ที่น่าจะนำมาซึ่งอารมณ์ขันของหนังภาคนี้ครับ อีกหนึ่งตัวละครที่น่าจะเด่นไม่น้อยก็คือโบทักเกิลครับ รวมทั้งนิฟเลอร์ขวัญใจของหลายๆคนก็โผล่มาด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วสัตว์ประหลาดตัวนี้ดูหน้าตาคล้ายๆมังกร มันคือตัวอะไรกันแน่แต่ที่หายหน้าไปจากหนังภาคนี้เลย โดยเฉพาะในตัวอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่สัตว์มหัศจรรย์ตัวไหนนะครับ แต่เป็นตัวละครทีน่าโกลสตีนครับ สงสัยเหมือนกันนะครับว่าบทบาทของเธอเนี่ยถูกลดลงหรือเปล่า เพราะว่าตัวละครตัวนี้เหมือนจะไม่ค่อยได้รับความนิยมครับ หรือความจริงแล้วทีน่าอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างในหนังภาคนี้ก็เป็นไปได้ครับ
Correct. Three points to Hufflepuff.
จนสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนๆ Harry Potter ผมว่าแฮปปี้สุดๆเลยครับ ไม่ใช่การร่ายเวทมนต์หรือว่าสัตว์มหัศจรรย์ตัวไหนนะครับ แต่เป็นฉากที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์พูดว่า Hufflepuff สาม คะแนนนั่นเองครับ นี่แหละครับตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore นะครับ กับรายละเอียดครั้งแรกของหนังภาคนี้ที่ถูกเปิดเผยออกมาครับ ผมเองในฐานะคนที่ไม่ได้เป็นแฟน Harry Potter ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ติดตาม Fantastic Beasts มาโดยตลอดเนี่ย หวังมาก ๆ เลยนะครับว่า Fantastic Beasts ภาคนี้ทุกอย่างมันจะเข้าที่แล้วก็ลงล็อกลงตัวสักทีนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างของหนังชุดนี้มันก็น่าสนใจไม่แพ้หนังชุด Harry Potter เลยครับ เอาไว้ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวผมจีน Viewfinder อาสาหยิบมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วอยากฟังผมพูดถึงตัวอย่างไหนอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Correct. Three points to Hufflepuff.